ครับท่านประธานสภาที่เคารพผมวันอยู่บำรุงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางบอนหนองแขมพรรคเพื่อไทยขออนุญาตนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งของผมหารือกับท่านประธานอย่างนี้ครับเรื่องที่หนึ่งครับ เขตหนองแขมแขวงหนองแขมจากถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้บริเวณหน้าวัดหลักสามนะครับหากเดินลัดเลาะข้างทางวัดหลักสามไปถึงท้ายวัดระยะทางประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับจะถึง คลองภาษีเจริญและจะมีสะพานไม้ข้ามคลองภาษีเจริญไปยังโรงเรียนประชาบำรุงมุ่งหน้าสู่ถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งเหนือ เป็นที่สัญจรไปมาของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเพราะเป็นทั้งแหล่งชุมชนวัดหลักสามและโรงเรียนประชาบำรุงปัจจุบันครับสะพานไม้แห่งนี้เก่าชำรุดทรุดโทรมผุพังอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขให้เป็นสะพานปูนเพื่อจะได้มีความแข็งแรงทนทานและความสะดวกสบายในการสัญจรของพี่น้องประชาชนครับ เรื่องที่สองครับในเขตบางบอนแขวงคลองบางบอนนะครับถ้าหากเราขับรถบนถนนพระรามสองมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางบางขุนเทียนเอกชัยเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าถนนพญามูลธาตุราชสีห์พิจิตรนะครับถนนเส้นนี้นะครับ ช่วงบริเวณหน้าหมู่บ้านดีเคนะครับหมู่บ้านแห่งนี้มีพี่น้องประชาชนอาศัยอยู่เป็นหมื่นหลายหมื่นคนนะครับ เวลาฝนตก น้ำท่วมขังนะครับ ปัญหาการจราจรติดขัดเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะถนนแห่งนี้ พื้นที่ต่ำแล้วก็ไม่มีการวางท่อระบายน้ำอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขถนนพญามนธาตุราชสีห์พิจิตรด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ